กินสลัดด้วยกันทุกคน เป็นผลไม้ เป็นผลไม้รวมเนาะ ก็จะมีมัน มีมันเทศ มีฟักทอง แล้วก็ แครอท แล้วก็กล้วย มีข้าวโพดด้วย เป็นเดียวกันทุกคน สลัดอร่อยอร่อย มันเทศ เป็นด้วยกันทุกคน ฟักทอง ก็มีลูกเดือย ลูกเดือยต้มด้วย มัน กินพวกมันพวกนี้ก็จะอิ่มแล้ว กินด้วยกันทุกคน มีแตงด้วย แคนตาลูป อากาศเริ่มร้อนแล้ว แอปเปิลด้วย แอปเปิลอยู่ข้างๆ แล้วก็มีผักสลัด ข้าวโพด ก็มีถั่วด้วย ถั่วแดงต้ม รวมหลายอย่างอยู่ทุกคน กินด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิป สวัสดีค่ะ